สายน้ำไม่เคยหยุดไหล แผ่นดินหัวใจยังคงหอมกรุ่น
ยังมีความรักน้ำใจรอยยิ้มละมุน พ่อแม่พี่น้องไออุ่นฟูมฝากรากเงาฝากฟัง
ใน น้ำมีปลาในน้ำมีข้าว ฟ้ายังมีดาวมีตะวันแสงทองสว่าง
พึ่งภูมิปัญญาเลือกสวนไรนาสร้างทำทากทาง
กี่คนหอบฝันทวนทาง
คนห่อฝันทวนทางหวนคืนมาซบ แผ่นดิน
สวัสดีครับเพื่อนเพื่อนเกษตรทุกคนครับ วันนี้มาพบกับช่องเคล็ดไม่ลับของคนเกษตรนะครับ วันนี้ผมจะมาเล่าประสบการณ์ เกี่ยวกับเกษตรนะครับ จุดเริ่มต้นครับ ที่ทำให้ผมมีความ สนใจครับ ในการทำเกษตร แบบผสมผสานตามรอยพ่อรัชกาลที่เก้าครับ จากวันนั้นจนถึงวันนี้ครับ สี่ปีเต็มแล้วครับ ผมคิดว่า นี่แหละ คือความสำเร็จ ที่ ที่ทำให้ครอบครัวผม มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นครับ มีกินมีใช้ และข้อสำคัญมีความสุขที่สุดครับ อยากจะมาแบ่งปันให้เพื่อนๆได้ฟังกันครับ ก่อนอื่นครับ ผมต้องขอแนะนำตัวก่อนครับ ผมชื่อนายประเวศฝอยจันทร์ครับอายุ สี่สิบสี่ ปีครับ อยู่บ้านเลขที่ สองสองหนึ่ง หมู่ที่หนึ่ง บ้านเมืองไผ่ ตำบลเมืองไผ่ อำเภอกระสัง จังหวัดบุรีรัมย์ครับ สำหรับหมู่บ้านของผมนี้ เป็นหมู่บ้านที่มีความสวยงามและอุดมสมบูรณ์มากครับ ที่บอกว่าสวยงามก็เพราะว่าเป็น เป็นหมู่บ้านที่มีสระล้อมรอบครับ มีคลองแนวยาวครับ ชาวบ้านได้ใช้ประโยชน์ปลูกผัก หาปลา ได้ตลอดปีครับสำหรับ คนขยันนะครับ นอกจากประหยัด ยังหาได้ ใช้จ่ายได้ขายได้หลายอย่างครับ อาชีพชาวบ้านที่นี่นะครับ ส่วนใหญ่ ก็จะเลี้ยงวัวเลี้ยงควายกันครับ แล้วก็ทำนาปลูกข้าวเป็นนาปีนะครับ ตั้งแต่เริ่มปลูกจนถึงหน้าเก็บเกี่ยวครับ ระยะเวลาปลูกก็ใช้เวลาหกเดือนครับ แต่ หกเดือน หลังจากเก็บเกี่ยวนะสิครับ พื้นที่ก็ว่างเปล่าอยู่ครับผมก็เลยจะลองหาอะไรมาปลูก ทดแทนในแปลงนา เพื่อจะหารายได้เสริมนะครับ ผมลองทำนาปรังดูครับ แต่ลงทุนสูงมาก แทบไม่ได้ทุนคืนครับ ต่อมาผมมาลองมันสำปะหลังดูครับ ในแปลงนาข้าวเพราะเห็นว่า เป็นพืชปลูกง่ายเวลาว่างอยู่ตั้งหกเดือน ถ้าปลูกก็น่าจะขายได้ราคาดี แหล่งรับซื้อก็อยู่ไม่ไกล ผมจึงตัดสินใจ ทดลองปลูก จัดหนักครับจัดหนัก สามสิบไร่ ผมชักร่องปลูก ใส่ปุ๋ยดูแลอย่างดี จนเขียวไปทั่วทั้งแปลง แต่สุดท้ายแล้วนาก็คือนาครับ ฝนมา ทีไรครับหัวมันก็ ที่ว่างงามๆ ก็เน่าเสียครับระบายน้ำออก ก็เอาไม่อยู่ครับ การลงทุนตอนนั้น ก็แทบไม่ได้อะไรเลยครับ ได้แค่ทำครับ เอาไปขายก็แค่ ได้ค่าแรงงาน ถึงฤดูหน้าทำนา ต้องรีบขุดออก ราคาก็ไม่ดี ถึงหัวจะสวย แต่ก็แป้งน้อยครับแป้งน้อย ที่ผมเอาความล้มเหลวมา เล่าให้เพื่อนเกษตรฟังครับ เพราะผมคิดว่า บางบางทีอาจจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนเพื่อนเกษตร ที่คิด จะลองปลูกมันสำปะหลังในแปลงนา ผมไม่ขอแนะนำดีกว่าครับ เพราะ ประสบการณ์คือการเรียนรู้ บางท่านก็อาจจะประสบความสำเร็จ แต่สำหรับผม คือความล้มเหลว เข็ดหลาบแล้วครับเข็ดหลาบ เคยมีหลายคนถามผมว่าแล้วทำไมทำนาหกเดือนว่างหกเดือนถึงไม่ไปหางานทำ จะได้มีรายได้เสริม ผมบอก ผมขอบอกตรงนี้เลยครับว่า ผมอยากใช้ชีวิตอยู่กับครอบครัวครับ เพราะก่อนผมจะกลับมาอยู่อยู่ที่บ้าน มาทำเกษตรแบบเต็มตัว ผมเป็นนักมวยอาชีพมาก่อนครับ เป็นนักมวยสากลครับ เดินทางบ่อยครับเดินทางบ่อย ทั้งในประเทศและต่างประเทศ เป็นยอดมวยราชดำเนิน ครับ เป็นแชมป์ เอ บี ซี ครับ เป็นแชมป์ โอ พี บี เอฟ เคยชิงแชมป์ ดับเบิลยู บี ซี แชมป์เงาครับกับแมนนี่ปาเกียว เคยชิงแชมป์โลก ดับเบิลยู บี ซี กับกูตี้เอสปาดัสจูเนียร์ พ่ายคะแนนไปครับ ที่ ที่เม็กซิโก ที่ประเทศสหรัฐอเมริกา และก่อนที่ผมจะตัดสินใจแขวนนวมครับ ผมก็ยังมีโอกาสครับสร้างรายได้ อีกมากมายเพราะ ยังเป็นแชมป์อยู่หลายรายการ ได้ไปเป็นคู่ซ้อมให้กับพี่วีรพลนครหลวงโปรโมชั่น เดินทางไป ไป train ให้กับ ฮาเซคาวะ ยาสุฮาเซคาวะที่ประเทศญี่ปุ่น รายได้ดีมากครับ ไปไปมามาครับ เที่ยวละสองอาทิตย์ เงินถึงมืออาทิตย์ละประมาณสามหมื่นกว่าบาทครับ ทางบ้านมีเงินใช้จ่ายได้อย่างไม่ลำบากครับ แต่ แต่สาเหตุที่ตัดสินใจแขวนนวมครับ เพราะ ผมอยากใช้ชีวิตอยู่กับครอบครัวครับ แฟนเป็นข้าราชการครูครับ ผมคิดว่าเราคงจะอยู่ได้ แต่การทำนาก็ลงทุนสูงครับ กำไรน้อย รายได้ไม่พอกับรายจ่ายครับ ผมยังโชคดี ที่นาของผมแปลงหนึ่ง อยู่ติด คลองครับ ยี่สิบห้าไร่ และ ทำเลเหมาะมากผมจึงลองปลูกผักดู ผักที่ผมลองปลูกครับ ครั้งแรกคือ แตงกวาครับ ถั่วฝักยาว มะระ และฟักทอง แต่ด้วยความตั้งใจครับ เรียนรู้ไปกับมัน จึงทำให้ผมคิดว่า นี่คือบทพิสูจน์ว่า ผมทำได้ ปรึกษากับแฟนครับ จะลองเปลี่ยนวิถีเกษตร ลดพื้นที่ปลูกข้าว มาทำเป็น สวนผัก ผลไม้ น่าจะดีกว่า แต่ปัญหาก็คือ เราจะปลูกได้ยังไงครับ ในเมื่อพื้นที่เรา มีแต่ที่นา เราจึงตัดสินใจครับ ปรับพื้นที่ นาให้เป็นสวน ใช้พื้นที่ สิบกว่าไร่ครับ ปลูกกล้วยหอมทอง ลงมะม่วงแซมมะพร้าว พืชผักผลไม้หลายอย่างครับแบบเกษตร อินทรีย์ เก็บขายได้ตลอดปี จนมีชื่อเสียง ในอำเภอกระสัง ซึ่ง เป็นอำเภอที่ผมอาศัยอยู่ครับผลไม้ที่สวนของเราครับ ได้รับการรับรองมาตรฐานจาก กรมวิชาการเกษตร กระทรวงการเกษตรและสหกรณ์ ผักผลไม้ที่ปลูกก็ได้กินได้ขายครับ ได้แบ่งปันนี่แหละครับคือความภาคภูมิใจ ของครอบครัวผมครับ รอติดตามชม อี พี สามครับผมสวัสดีครับ